Mama a party girl, she just wanna have fun.
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแซ่บนัวครัวคุณหญิง มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมากิน ต้มไก่จ้ะต้มไก่บ้านใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็ใส่ใบม่อนนำจ้ะ แล้วก็ตำบักถั่วจ้ะ แล้วก็นี่ก็มีขนมจีนน้ำยามานำมื้อนี้ ผักก็จะมีผักบุ้งจ้ะผักบุ้งมากินกับตำบักถั่ว มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้าคือเก่า
ครับขาดบ่ได้ครับผม นี่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม มาครับมากินข้าวนำกันครับขออนุญาตเอาไว้ทางล่างนะครับผมบ่มีหม่องว่าง ต้มไก่บ้านครับใส่ใบมะขามอ่อนครับ ใส่สมุนไพรนำจักหน่อยครับ
ซดขนมเส้นนำ มีขนมเส้นอยู่เด้เอาบ่
มา ก็สิมีตำถั่วนำครับเป็นแจ่วครับ <laughs> นี่ครับ เราก็จะมีกระเทียมเผาครับ ใส่ลงไปครับ จะออกรสชาติมันๆเลยนะครับผม จะเป็นตำกัน
กินเยี่ยมกันสองคนนี่สิ มือส้นกันละพี่น้องเอ้ย
จำมือใส่
เด้ <laughs> แคบหมูจ้ะ
ตับไก่ครับเอารุ่นนี้เลยครับผม แบ่งกันผู้ละครึ่ง อ้าว จ้ำแจ่วนำครับผม ตำถั่วเนี่ยครับเป็นแจ่วห้อง
อกไก่อกไก่จ้ะ แนวหมักเลยเลยนี่
ส้มใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง
ทั้งใบทั้งหน่วยจ้ะ
ก็สิมาพบกันคือเก่าล่ะครับผมยามแลงคือเก่าล่ะครับช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งครับ
ข่าสมุนไพร
จำน้ำปลาแดกครับผมพี่น้อง ไก่ก็ไก่สาวครับ ไก่สาว
ไก่แม่สาว น้ำเหนียวพอดีมันไม่หยาบเนื้อมันบ่เหนียว ผักบุ้งอ่อนดีดี ผักบุ้งไปเก็บมาอยู่ ท่งเลยจ้ะ มันปรุงมันถือฝนมันก็เลยปรุงใหม่มีแต่หยอดงามๆ
นี่ครับ <coughs> กี้บักพริกใส่น้ำครับผมพี่น้อง มักเผ็ดๆก็กินเข้าไปครับ เชื่อคำนี้หรอครับพี่น้อง น้ำรองเข้าไปครับ อากาศก็จังได้แล้วครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวก็ ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตก จังได ไตครับผม กินมาไต บางคนอาจจะซอยไตน้ำนะครับ อันนี้เรากินกันสองคนเราก็เลยบ่ได้ซอย เพราะว่า ผมกินผู้เดียว <laughs> เขา หญิงเขาบ่กินไตครับ เพราะว่ากินไตมันสิมึน เลยบ่กิน
ผู้เฒ่าตัวเล็กหน่อย
สดเบิ่งจากบาทกันนะ กับบักถั่ว เหงื่อแตกครับพี่น้อง ทั้งหวานทั้งเผ็ดน้ำกัน
ใส่ทั้งมือทั้งช้อน แม่งพี่น้องกินอยู่เฮียนดอกกินเฮียนเจ้าของอ่ะ
ซุมื้อนี้ไปไสมาไสก็ระวังกันแหน่เด้อครับพี่น้อง โควิด ระบาดครับ
โควิดมาอีกแล้ว
ไปไสก็บ่ได้หรอกครับ ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่ครับผมฝากติดตามแซ่บนัวครัวคุณ Ying นำเด้อครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้นำเด้อครับผม ขอบคุณผู้ที่ติดตาม นำเด้อครับ กับผู้ที่ติดตามใหม่ครับผม โอ้เหี้ยแตก โอ้ แซ่บครับผมพี่น้อง ครับ ต้มไก่กับ หมดครับผม
เหลือตอนหนึ่ง
ตำบักถั่วกับหมดครับพี่น้อง ครับก็อย่าลืมครับผมฝากติดตามช่องแซ่บนัวครัวคุณ Ying นำเด้อครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับผมจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับผม
จ้าฝากนำแหน่เด้อจ้า
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า